จ้า
อะไรวะ
ไม่ตกใจอะ
อะไร
เขาบอกว่าเขาชอบดูการ์ตูนเจ้านกขุนทอง
ฮะ
ชอบการ์ตูนนกขุนทอง
จริงปะเนี่ย ช่อง 7นะ
กี่โมงเนี่ย
6 โมงเช้า
รู้ได้ไงอ่ะ
เราก็ดูเหมือนกัน
อรุณอรุณเบิกฟ้า
อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบินออกหากินละเลิงแจ่มใสบุญเบิกบานรีบมา
อ่ะพอ กลับบ้านเถอะพ่อตาปัญญาอ่อน
เอ้า ก็เขาเคยดูนกขุนทองกันตั้งนานแล้ว
ให้มาชวนกูร้อง
เพื่อนเพื่อนพ้องหน้าพี่น้องพ้องหมู่ต่างมาดูแลกันสุขสันต์
พ่อตาไปแต่ ไปดู
ไม่ใช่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 
อะไร
เขาอยากร้องด้วย
มาชวนกูร้องกูดูแต่ปะบูทอง
ไอ้หนูแนะนำตัวใหม่ลูกชื่ออะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาลูก
มึงดัดเสียงหน่อยดิ
นั้นก็ลืมไง
ดัดเสียง
อ๋อ อ๋อ ถวายบังคมพระเสด็จพ่อ กระหม่อมที่เราพระราชบุตรพระนุวัตรพระเสด็จพ่อ
อย่างนี้แหละครับเล่นใกล้เขาสัญญาณไม่ค่อยดี
เออมันจะแยกขาดเนาะ
ครับผม
พานุวัฒน์เหรอลูก
ใช่แล้วพระเสด็จพ่อ
บอกแล้วให้เปลี่ยนคลื่นใช้ของดีท็อกแน่เลย
ดีแท็ก ท่านราชครูนี่ไง
ขอได้ชา
หาของมาหาไม่เห็นอยู่ไหนอะจ๊ะเอ๋
กระหม่อมฉันสังเกตกิริยามารยาทของราชบุตรภานุวัฒน์แล้ว
ยังไง
กระหม่อมฉันมีความคิดเห็นว่าราชบุตรภานุวัฒน์องค์นี้ ไม่ใช่ตัวจริงเป็นตัวปลอมพุทธเจ้าค่ะ
สาวหำ
เฮ้ย สามหาว
เห็นหน้าเขาแล้วพูดผิดเลย ท่านเอาอะไรมาพูดน่ะ
เจ้าเป็นตัวปลอม
ใครกันรือที่ปลอม
เจ้ายังไงเหรอ
ถ้าข้าพเจ้าปลอมท่านก็ปลอมถ้าเราไม่ใช่ท่านก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ผู้ชาย
อ้าว
รู้ได้ไงว่าเราชื่อสมบัติ
อ๋อเหรอชื่อสมบัติเหรอ
ชื่อเก้ากู ขอโทษพระเอกกระโดดต่อ
อืม
ถ้าในเมื่อทุกคนไม่เชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นตัวจริงข้าพเจ้ามีหลักฐานยืนยัน
ไหนโอ๊ย ไหนอ่ะ เอา
อะไรอ่ะ
เอกสาร
เชิญโทษพระเจ้า
โอ้ยไอ้หนุ่มมันลำบากมากก็ไม่ต้องพูดก็ได้ลูก
เชิญฝ่าบาททอดพระเนตรฝ่าบาทพร้อมกับแม่กาญจนา
งั้นเราจะขออ่านสารนบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอฝากตัวลูกชายพานุวัฒน์ พร้อมด้วยมหาดเล็กรัชดา
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่อ่านอย่างนี้
เพื่อ อ่านนี้กูนั่งฟังอยู่
ไม่ใช่
เพื่อมา ใช่พ่อนั่งฟังอยู่
เออเล่นๆไปก่อนมึงเชื่อกู
คำแรกมานี่นี่ อันยองฮาเซโย
มึงเขียนในจากเกาหลีเหรอ
เพื่อมาเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับองค์หญิงอารยา ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริง ลงนามสิงหราชราชา นี่เป็นลายพระหัตถ์ของสหายเรา ก็มันนานนะกูว่าหลบได้อ่ะ
อะไรหรือ
เอากลับไปทำไมล่ะลูก
เสด็จพ่อกำชับไว้กระหม่อมฉันเก็บให้รักษาเท่าชีวิตพระพุทธเจ้าค่ะ
เก็บให้รักษา
เออไม่เล่นไปเออจะพาไปด่าหรอก
ไข่เจ้าภาพ นี่ไอ้หนูไม่ต้องไปฟังลูกเดินทางมาถึงเมืองพ่อเหนื่อยๆเดี๋ยวเสวยน้ำเสวยอาหาร
วางไปแบบกระโถนนี่กูทีดิ
ทำไมอ่ะ
น่าจะขาดเสลดเขา
ไม่ใช่ พูด
อยากจะเสวยอะไรบอกมาได้ลูกแม่ครัวเมืองพ่อนี่ฝีมือทำอาหารไม่เป็นสองรองใคร
กระหม่อมฉัน
ฮะ อะไรอ่ะ
กระหม่อมฉัน อยากเสวย
อ่าฮะ
เกิดไปแล้ว ยำอันทะปัสสาวะอาชาเดี๋ยวพี่ค่ะ
อะไร
ยำอันทะปัสสาวะอาชาพี่ค่ะ
ยำมัน
ก็จะนะ มีไหมเมืองเรามี
พกไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่หยอกเจ้าเล่น
คะ
มีไหมลูกไอ้เมนูนี่เมืองเรามีไหม
ไม่มีเพคะ
ไม่มีนะลูก
ไม่มีทุกเมืองหมอพ่อ
ไม่มีเมืองพ่อไม่มี
ยำอันทะปัสสาวะอาชา
อะไรอ่ะ
ยำคือยำ
เออ
อันทะคือไข่
เออ
ปัสสาวะคือเยี่ยวอาชาคือม้าพระองค์ท่านอยากเสวยยำไข่เยี่ยวมาพุทธเจ้าค่ะ
เออ ยำไข่เยี่ยวม้า
พุทธเจ้า
ใช่แล้วพี่ค่ะ
ถ้าบอกว่ายำไข่เยี่ยวม้าเนี่ยพ่อก็รู้แล้วลูกไปยำอันทะปัสสาวะอาชาก็ไม่เข้าใจ ไออาหารนี่มันง่ายไปลูกเอาที่มันยากกว่านี้หน่อยอันนี้มันง่ายไป
ต้องเลยพระเสด็จพ่อ
โอ้ย ต้องมาตั้งใจฟัง
กระหม่อมฉัน อยากจะเสวย ดัชนี แตะแตะ ดัชนี หย่อนลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา สุกรพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ตอนนี้พ่อต้องหาตัวช่วยแล้วแหละ รัชดา ในฐานะที่เจ้าเป็นมหาดเล็กคู่พระทัยของพานุวัฒน์ ย่อมเข้าใจและแปลความหมายได้ แปลให้เราฟังหน่อยสิ
ทำไมวันนี้เขาแดกยากจัง
แปลมาเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวถือว่าเป็นตัวปลอมนะ
พุทธจ้ะ
มาถึงที่นี่แล้วจะไม่เสวยได้ไง
ขออีกรอบเลยโอ้มันน่าจะอาหารพื้นเมือง
กระหม่อ มฉันอยากจะเสวย ดัชนีแตะแตะ ดัชนีหย่อนแล้วก็ดึงขึ้นมา สุกร
พูดเองขำเองอีก ดัชเอ๊อะไรนะดัชนีแต่อะไรนะ
อะไรเนี่ยเขาพูดข้างล่างเขาพูดแล้วน่ะอะไรน่ะ
อะไรนะ ฮะ หมูกระทะ
ใช่ไหมน่ะ
หมูกระทะ
ไม่ใช่
หมูกระทะ
เอาลงไปที่ใช่ไหม
ว่าไม่ได้แปลหรอกแม่เขาหิว แม่เขาหิว เขาไปเกี่ยวอะไรกับดัชนีแล้วแม่
อากาศเป็นสี
หมูกระทะ อ๋อดัชนีดัชนี ดัชนีนี่ก็นิ้ว นิ้วเนี่ยนะก้อยก้อย นิ้วก้อยก้อย ใช่ป่ะ เอ๊ะอะไรนะดัชนีดัชนี จิ้มจิ้ม จิ้ม
เออ
ดัชนีจิ้ม จิ้มวัด
<laughs> วักยังไง
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ดัชนีแตะแตะ
ดัชนี
ดัชนี
หย่อนลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา
ย่อลงไปแล้วก็อ๋อ จิ้มจุ่ม
เออ
พระองค์
สุกรสุกร
ท่านอยากเสวย จิ้มจุ่มพญานาคพระเจ้าค่ะ
เอ้ย
เฮ้ย ทุกคน
จะไม่รู้ ให้แดกปู
แต่กูก็เดินอย่างนี้หรอก
ไอ้หนู อยากเสวยอย่างอื่นไหมลูก
จิ้มจุ่มหมู
อยากพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เสวยเอาสั่งมาเลยลูกสั่ง
กระหม่อมฉันหิวมากเลยนะพระยาค่ะ
พ่อชอบพ่อชอบพ่อชอบ
กระหม่อมฉันอยากจะ
เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์กับดัชนีก่อน
เสวย ถูกรางวัลที่หนึ่ง มัจฉา สมบัติมากมายนะพี่ค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง มัจฉา สมบัติมากมาย
เออ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
อะไร
น่าจะมีลาภป่ะ
เฮ้ย
มีโชคมีลาภอ่ะเนาะ
อ่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งมัจฉาเนี่ยปลา สมบัติมากมายพระองค์ท่านอยากเสวยลาภปลารวยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย มึงก็ตรงตัวไปแล้ว
ลาภประคัง
เออ
ลาภแม่รู้แล้วแกเหมือนกันแน่ เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์กับดัชนีด้วยนะ
แล้วก็
อะไรอีกลูก
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
ยังไม่อิ่มอีกเลย
ก็บอกว่าหิว
ว้ายตายแล้ว
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรลูก
หมาน้องปอยนะพี่ค่ะ
บ้าไอ อะไรอ่ะ
หมาน้องปอย
โอ้น้องของเขาลูกหมาเขากินไม่ได้
ขอเดชะ
อะไรล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่หมูกระทะ
เอออะไรหมาน้องปอย
เขาอยากเสวยพี่เบนพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย นั่นไม่ใช่หมา มึงเห็นยังไงเป็นหมาน่ะนั่นคน
ก็เห็นน้องปอยมันจับผูกติดเสาโย
คนไอ้เวร
เอาก็ไม่รู้เห็นนอนกับหมา แยกไม่ออก
เขาแค่นอนด้วยกันเฉยๆเป็นเพื่อนกัน
เนี่ยจะส่งพี่เบนเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปเรียนกับไอ้หมูกระทะ
ไม่ใช่
เรียกไม่ค่อยมาช่วงนี้
หมูกระทะ
หมูกระทะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
มี
พอได้แล้วนะ
จิ้มจุ่มก็ต้องมีหมูกระทะพี่ค่ะ
อ๋อ แต่วันนั้นได้แต่จิ้มจุ่มอย่างเดียวเลยนะ
พอแล้ว
สั่งหมูกระทะได้จิ้มจุ่มเคยเห็นปะ
กูเดือดร้อนกูต้องไปขับหากระทะอีก
หม่อมอยากเวยมั่ง
กว่าจะได้กินอ่ะเกือบเช้าอ่ะ
ไม่รู้ ขอเวยมั่ง
อยากกินอะไรอ่ะ ดัชนี
ไม่เอาแล้ว เกี่ยวในดัชนีเลย
อยากเสวยอะไรลูก
สุกร ก่อแก้วดอนโพ นาคราชบึงโขงหลง
อะไร
จุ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 แอะแฮ
มันมีความหมายไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาที่มันมีความหมายสิลูก
เออเอาที่มันกินได้สิ
เออ
เอาที่มันง่ายๆกินง่ายๆอ่ะ
กินง่ายๆอยากกินเจ้าวาดวัดป่ากินอะไร
เออ
เฮ้ย
ง่ายสุดแล้วนะใกล้เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อเขา
ท่านไม่อยู่ท่านไปรับเทียนพรรษา
อ๋อไปครับเรียน
ใช่
รู้จะด้วย
อะ
อยากเหวยเนี่ย
อะไรอ่ะ
เดาเงียบ
อะไรเล่าเงียบ
นึกไม่ออกเรื่องจริงเอาเดาเงียบไปก่อน
อะไรอะลูก
มานี่ต้องกินเดาเงียบนะพ่ออาหารอีสาน
ที่นี่ไม่มีนะลูกเขามีแต่พวกก้อยขมพวก
เดา ไม่เอาเดาเงียบ
ผ้าหมูอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เอา
อะไรเด้าเงียบ
ซอยจุ
เฮ้ย บ้าหรือไง
แม่
ที่มึงทำเขาไม่ได้เรียกซอยโจ๊ะ
ซอยจุ
ไม่ได้เรียกซอยโจ๊ะ
แล้วเขาเรียกแหละ
ที่มึงทำเขาเรียกซอยยิก
ไปกินกันเปล่าคืนนี้
ริมบึงริมบึง
ไม่อยากร้องเหมือนเมียมึงหรอก
มันบอกเบลช่วยเบลช่วย
อ่ะเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกนะฮะ
เออ
ยังมานัดได้ยิน
ขอเดชะพระยาค่ะเสด็จพ่อ
อะไรลูก
เสด็จพ่อพอจะมีสัก4-5 แสนไหมล่ะพระยาค่ะ
4-5 แสน 4-5 แสนก็ไม่มากนะเอาไปทำอะไรลูก
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งจ้า แค่400,000
ตายหมู่
อะไรกุ้ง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 
คือพระองค์ท่านเขาเป็นกษัตริย์นักเกษตร
เออฮะ
ยามใดที่ทรงพระเหงานี่เขาจะชอบตกบ่อตกกุ้งตกปลา
ตกบ่อหรือตกอะไรลูกเอาไงเนี่ย
ตกกุ้งตกปลาในบ่อ
เออในบ่อ
เขาเลยอยากขุดบ่อพระเจ้าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพ่อให้ทหารไปทำไว้ให้ลูกไม่ต้องห่วงนะ เมื่อไหร่สัญญาณเขาจะดีสักทีเนี่ย เดี๋ยวพ่อแนะนำบุคคลสำคัญภายในเมืองก่อนพ่อธรรมราชานะลูก
ไม่เข้าเสด็จพ่อ
ส่วนนี้ท่านแม่
แม่อะไรจ๊ะ
ไม่เกิน จำได้ไหมคะ
ไม่เหมือนแม่ทำเหมือนกว่า
ดีจัง
แล้ว
แล้ว
องค์ท้ายน่ะไข่วันนี้เขาใช้แป้งอะไรเหมือนแป้งมันเลย
ใครเขามาใช้แป้งมันแต่งหน้าไอเวน
หน้าเขาม่วงเชียวเนี่ย
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลย
ทำไมอะลูก
ปู่ดำแสนมาแสดงลิเก
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นึกว่าร่างทรงเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ใบสี
ราชโอเลี้ยง
ราชโอรส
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 เสด็จพี่ธรรมรัตน์ลูก ส่วนทางด้านโน้นว่าที่เจ้าสาวของเจ้า
ไหนอ่ะ
ชื่อว่าอารยา
ไหนอ่ะ
อารยาทำความรู้จักกับพี่เขาสิลูก
ไหนอ่ะ
ผมชนาอารยา
นั่นแหละ
ถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
มองหน้าพี่เขาหน่อยลูก
สวยจังเลยจ้า
เฮ้ย
เสียง
สวยจังเลยอ่ะ ทำไมสวยจังเลย ลูกหลานปู่หรือเปล่า